สวัสดีครับพี่น้อง ว้า นี่แหละพี่น้องเนาะหน่อไม้ที่ไปหามาเนาะล่ะเนาะ เออ ได้หลายบ่หลายพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับผม เอาแหนงอย่างเดียวถ้านอเฮาบ่ได้เอามันเป็นของกระเจ้าเอาไปปลูกขายต้นมัน แหนงกันเอาไปว่าท่านเพิ่งก็ตัดถิ่มพี่น้องเอ้ยเสียดายเอ้าอันนี้มา นั่งเล่นกับสาวมนนั่งเว้ากันแล้วก็ปอกเปลือกหน่อไม้ไปนำ ปอกเปลือกแหนงนำมา
สวัสดีเด้อค่ะสวัสดีทุกคู่ทุกท่าน
เอาตั้ง
มารีรีวิวหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อ
<laughs> ปอกเปลือกกะวันเนี่ย
ปอกเปลือกรีวิวเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้เพื่อนก่อนครับ ไม่นิ่ง ตอนนี้พี่น้อง
เต็มจอเลยค่ะ
หันเพิ่นปอก
แซ่บใช่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นปอกเพิ่นก็ปอกคือง่ายนะพี่น้องเลย
มามาแล้วก็ปอกสิแหละ ชีวิตคนบ้านนอก มันไม่มีใครบ้านนอกเท่าเราแล้ว <laughs> บ้านนอกแต่รักใจรักแดงน้อยไปอุ้ยจะเป็นมันดื้อแล้วเนาะบักอัน
อ่าแดงน้อย สวัสดีนะครับเด้อพี่น้องที่น่ารักทุกท่าน <laughs> นั่งไงกำลังใจสาวมนต์นึงเขานะครับ
น่ารักไหมเอ่ย พี่น้อง หน่อไม้เด้อ หน่อใหญ่อย่าไปกินมันดอกพี่น้องมันบ่แซ่บกินแบบนี้แหละมันจังแซ่บ มันไม่ได้หมักได้หน่อใหญ่ๆเนี่ย
บรรยากาศตอนไปหากะโอ้ม่วนพี่น้อง
เอ้าโยนมาทำไมที่นี่ แล้วก็ต้มเมี่ยนละบาดนี้ค่ะ
อืม
อยากแกงจะแกง
เสียงอันมอเตอร์ดังอะขอโทษนะครับเด้อแต่มันก็ดังพอแห้งแล้วล่ะ
ทำสิแกงอีกกะย่านพี่น้องเบื่อกินแต่แกงหน่อไม้
อืมต้มไว้กินกับหยังก็ได้
อืม
ไว้ต้มไว้กินกับตำหุ่งก็ได้กินกับหยังก็ได้
แล้วก็ป่น
อืม
ป่นกบป่นเขียดป่นคูป่นปลา
หน่อไม้ก็งามงามพี่น้องเกือบไปบ่ทัน คันไปซ้ายจังหน่อยเพิ่น
บ่เกินสองมือตัดทิ่ม
บ่เกินสองมื้อเพิ่นตัดทิ่มแล้ว แล้วก็เหี่ยวแล้วบัดนี้ ได้ พอดีนั่งไปนั่งมามาแตธุระ เลยเลยลงคลิปซ่ามื้อนี้ พาสาวมนไปเฮ็ดธุระเจอจังอัน มาแล้วหึสิเฮ็ดคลิปหยังดีล่ะมนเฮา เมื่อไอ้เพชรไปหาหน่อไม้พาพี่น้องหาหน่อไม้นั่นแหละหามาก็ได้อีกหลายคือเก่า ปอกเปลือก พี่น้องเพิ่นก็บอกมาว่าถ้าไปหาหน่อไม้มาแล้วก็วิธีปอกเปลือกปอกหยังเนี่ยมักเบิ่งสาวมนมันเพลินดี โอ้ยแดงน้อยกับไก่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บ่กัดเขาดอกหยอกไว้เขามาใกล้
อืม
เอาเดี๋ยวผมไปกันให้อาหารไก่ก่อนครับ เขาอยากกินเมียเขาเลยมาวนเพิ่นน่ะบ่ให้เขามาวนเฮาเพิ่นห่วงเฮา
อืม
เดี๋ยวไปเคลียร์แป๊บเดียวครับ
เว้นกับบ่ได้ ลูกกับลูกพี่บ้า บางพี่น้องเห็นบ่เนี่ย งาม ได้กินบัดปีอยู่นี่ค่ะ บ่ต้องเฮ็ดน้ำไม้ทุงไว้ดอก ยามแล้งก็ได้กิน ออกตลอด ไม่ต้องซื้อเลยหน่อไม้นี่ สบายแนวหนึ่งบ่ได้ซื้อหน่อไม้กินแดงน้อย
อย่ามาจับกล้องเด้อแดงน้อยนะ
สมัยมายางหวนคือแท้เนาะ ถือค้อนกับมือนี่เด้อเด้อบักกันนี่เด้อ
ลากระมังบังน้องใหม่ตัว
อืม ได้พี่น้องยามอากาศยามแมลงครับก็
ยังบ่เลย
เฮ็ดยังไง
ดังไฟ
อืม
ย่าง เนื้อติดมัน
พอมันยังเว้น ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนั้นหรอก
จะร่วมงาน
เต็ม จังหุบ
ด้วย
ใส่หลายหลายมันเปลือง <laughs> เฮ็ดหยังก็ใส่หลายให้หึ่ง
ง่ายๆพี่ดังไฟก็ได้พี่น้อง ใส่ ใส่เช็ดชู่เฮานี่แหละกระดาษเช็ดชู่เฮานี่แหละใส่น้ำมันเลย
ที่เราใส่แล้ว
ใส่น้ำมัน ลบ อากาศยามมื้อแลงมันดีบ่พี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ สุดยอด
ดี มันตอบให้ก็ได้ อันที่จริงค่ะถ้ามันมักมันมักอากาศยามแลงยามกลางคืนพี่น้อง
แม่น
กลางเว้นนี่บอกตรงเลยบ่มัก
ล้างมือก่อน
กลางคืนนี่คือว่าเป็นแบบม่วนๆไคแน่ กลางเว้นมีแต่ฮ้อนแดด เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยงามบ่ เต็มกามังอีก ทำเอาหลายๆแห้งได้หลายนะที่ข้านไปหา ข้านถือมันหนัก เอากระสอบไปเอาก็คืนไปได้อีกดอกกระสอบหนึ่งแหนงมัน
กระมังหนึ่ง
มันมากระลาย มักถ้าได้ปอกมาไหมพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ให้งัวกิน มันก็บ่ค่อยกินปานใดพี่น้องมันขมมั้ง เนาะ
อืม
สาวมันเฮ็ดหยัง ดังไฟไว้ ย่างหยังสิล่ะ
อืมกินข้าวแล้วก็หน่อยนี่แหละปอกอันนี้แล้วก่อน เมื่อยแล้ว อย่าลืมนึ่งข้าวให้เด้อ
ครับ ครับผม <laughs>
ลูกน้องนึ่งข้าว
ลูกน้องนึ่งข้าวให้เพิ่น
ยามมื้อเช้ายามแลง
ดีใจดีใจกันพี่น้องว่าเฮ็ดหยังไปแล้วมักแล้วก็ว่าเฮ็ดให้เบิ่งอีกแหน่จั่งซี้เนาะล่ะเนาะอยากเฮ็ดให้เบิ่งโลด
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากๆ
ครับ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันแม้ชีวิตมันไม่ค่อยสบายแม่นบ่
อืมพี่น้อง ปอกบ่แม่นว่าสิแล้วง่ายเด้อครับแหนงเนี่ยพุ่นน่ะเห็นบ่ปอกมาแล้วได้ส่ำนี้นะครับห้ามบ่
ดูวิธีการปอกใกล้ๆอ่า
ครับผม นี่ครับวิธีการปอกไกลๆเลยพี่น้อง ว่าน้องม่อนมันเฮ็ดแบบใด
นี่อ้าวเดี๋ยวจะให้ดู
อืม
ตัด
มาบางทีพี่น้องก็เฮ็ดเป็นหมดทุกคนแหละแต่ว่า อ่า บางคนก็แบบว่าวิธีใดมันง่าย ก็หลายๆคนมาร่วมกันเนาะล่ะเนาะ
จ้า
วิธีผู้ใดเฮ็ดจั่งใดมันง่ายก็
เห็นบ่พี่น้องงามบ่
จัดไปครับพี่น้อง อืม อืมเบิ่งอีกอันหนึ่งก่อน
แกะออกมาเลย
เฮ็ดคือง่ายแต่ละคนครับพี่น้อง
ตัดตัด
นั่น เฮ้ย
โอเค
<coughs> เอาพี่น้องสิแล้วแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ หมดแล้วบัดนี้ เรียบร้อยโรงเรียนจีน
ไม่ได้แล้วง่ายเลยพี่น้องปอก
<laughs>
คนขี้คร้านซะแล้ว
เออบ่เพชรผ้านางถ่าทั้งโดน
อืม
อ่ะพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ตัวเนาะล่ะเนาะ
จ้า
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งกันเลยครับว่าได้ทำใด นี่หลังจากเรียบร้อยหมดแล้วครับ อืมโอเคครับผมงามครับพี่น้อง
งามบ่
นี่เปลือกกล่องจิ้มพึ่มเลย
ขายบ่แพงค่ะกล่องละยี่สิบบาทนะจ๊ะ
<laughs> ครับผมนี่ครับเปลือกในคู่อีกก็มีครับผม อืมกล่องสองกล่องเลยอ่ะได้เอาสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องไปก่อนนะล่ะ
ลาไปก่อนเด้อค่ะ
สามมนไว้
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
ว่าจะให้บ่าวเพชรไปส่งใส่ก่อน
รัสเซียค่ะผู้ใดอยู่รัสเซียเตรียมเตรียมต้อนรับเอาเด้อ
<laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะพี่น้องเด้อติดตามมันต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย